มีบ่อยๆนะที่ความจำเสื่อมนะ ตอนที่จะมาที่นี่ สมองอาจกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุก่อนที่จะตายกา skill distortion ฮินาตะคุงมีอยู่สองคนเหรอ หรืออาจจะมีมากกว่าสองคน งั้นก็เลือกเวลากับสถานที่บ้างนะ ก็นั่นแหละค่ะที่มันแย่ ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน แถมยังไม่ใช่แอบจัดกันด้วยนะคะ ประกาศโจ่งแจ้งขนาดนี้ พวกอาจารย์ต้องเคลื่อนไหวได้แน่ พวกเราจะต้องเจออะไรกันบ้างก็ไม่รู้ แต่ฉันได้ยินมาว่าทำยังไงก็ได้ เพื่อให้คนมากันให้เยอะที่สุดใช่ไหมคะ
ขำหรือเปล่านะช่างมันเถอะ แต่เขาดูเหมือนจะพูดรู้เรื่องกว่าคนที่หันปืนใส่เด็กผู้หญิงล่ะนะ สวัสดีครับ มีปืนกำลังเล็งมาที่เธออยู่นะ และยังบอกว่าเธอเป็น angel อะไรก็ไม่รู้ด้วย
ดีต้อนรับ
เออ
สู่หน่วยรบผู้ไม่ยอมตายกระทันหันไปหน่อย
เออ
แต่นายช่วยเข้าร่วมรบกับเราได้หรือเปล่า การได้มาอยู่ที่นี่ก็เท่ากับว่า นายนะเคยตายมาแล้ว ที่นี่คือโลกหลังความตาย ถ้าไม่ยอมทำอะไรจะถูกกำจัดทิ้งรู้ไหมก็พระผู้เป็นเจ้านะสิ
เฮ้ยยูริเป้รวบรวมสมาชิกใหม่ได้กี่คนแล้ว ตอนนี้คนไม่พอแล้วนะจะตอแหลยังไงก็ได้ ขอแค่ หาแบบความจำเสื่อมเหรอไม่ต้องกังวล เดี๋ยวก็นึกออกเองละยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้ว ปล่อยเอาไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาได้เองนั่นแหละ
หน่วยรบสู้ถวายชีวิต ฉันได้พบกับเจ้านี้ที่กองขยะท่ามกลางสายฝน ฉันจึงเริ่มร้องเพลง ชีวิตของฉันที่เคยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ได้มาเจอกับเสียงเพลง ฉันเริ่มทำพาร์ทไทม์เก็บเงิน ตระเวนไปออดิชั่นตามค่ายเพลงต่างๆ
นี่แกตั้งใจจะทำอะไรอ่ะท่าทางคงไม่ได้ยินนะสินะ ก็ดี ยกไปห้องสำนึกผิดทั้งๆอย่างนี้แหละนอนหน้าตาเฉยในชั่วโมงเรียน แถมข่มขู่นักเรียนทั่วไปที่ไม่มีความผิดอีก แล้วยังจะถามอีกนะครับว่าเรื่องอะไร หรือว่าช่างกล้าจังนะครับ
อยากหายไป หมายถึงจากที่เป็นอยู่ตอนนี้น่ะเหรอ คือตั้งใจถูกกำจัดทิ้ง โดยไม่คิดจะขัดขืน หน้านายตอนนี้คงไม่ใช่อารมณ์ตบมุกมากกว่าจะอะไรกับชายหาดนักหนาสินะ ที่จริงก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก ดูเหมือนนายยังจะไม่เข้าใจนะ ไม่ว่าเจออะไรพวกเราก็ไม่ตายหรอก ถ้าคราวหน้าลบหลู่ยูริเปอีก แกจะโดนอีกรอบนึง ชื่อโอโตนาชิใช่ไหม ฉันยังไม่ยอมรับแกนะเฟ้ย นี่แก คราวนี้ลองตายสักพันครั้งดูดีไหมล่ะ ในที่สุดก็มาสินะถึงเวลาตัดสินกันแล้วเจ้าหนู
ใช่แล้วงั้นเอาชื่อนี้เป็นยังไงหน่วยรบคนที่จะตายก็คือแกเปล่าหมายถึงได้ใจฆ่าเย็นนั่นต่างหากอะจริงด้วยเหมือนฉันจะถูกฆ่าเลยโอ้ยกล้าเหล่านี้ก็ยูริเปซะด้วยเจ๋งนักหรือไงแกฮะแกคิดว่ามนุษย์เท่านั้นที่มีดวงวิญญาณหรือยังไงอะฮะไอ้โง่ Come on, let's dance.
เหรอ
Hurry up. ตอนนี้ยังทันอยู่ โอ้ รีบกระโดดมาเกาะเธอเอาไว้ให้แน่นๆโอ้ Don't stop dancing. It's my turn.
เออ
Get chance and luck. โอ้โหโอ้โห
ขอบอกไว้ก่อนนะเราเรียกผมว่าไครส์นะ ตอนนี้ผมกำลังรันโปรแกรมหา password แบบความเร็วสูงอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แล้วก็กรุณาเรียกผมว่าไครส์ด้วยครับ อย่าลืมสิครับมันต้องใช้เวลานะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงทีเดียวอะแล้วกรุณาเรียกผมว่าไครส์ มันชื่อเป็นยังไง แนวรบกองกำลังพร้อมตาย ไม่ได้พูดเล่นนะ ยินดีต้อนรับนะ เฮ้ยไม่ได้เอาเครื่องแบบให้เขาเหรอ หรือว่ากำลังท่องคาบพายอยู่วะไปซะ รีบไปในระหว่างที่ฉันยังมีสติอยู่ซะ ที่เหลือฝากด้วยนะ ทุกคน
聞こえた気がした、感じた気がしたんだ。震え出す今この胸で。